บริษัท สมาร์ท เมจิก มีเดีย จำกัด โดย ชลชญา ทองเนื้อแท้ บริหารงาน พร้อมเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็ม มอบความบันเทิงครบทุกอารมณ์ ในงาน Magic Winter Festival เทศกาลอาหารและดนตรีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ซึ่งจะจัดขึ้น 16-20 ธันวาคมนี้ ณ Riverdale Marina ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Riverdale District ในเครือ MBK โดยมีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวงานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้า MBK Center กรุงเทพ โดยมีคุณสหภัค โชควิจิตรกุล กรรมการผู้จัดการศูนย์การค้า MBK Center บริษัท MBK Service Solution จำกัด ร่วมแสดงความยินดี พร้อมกันนี้ยังมีเหล่าศิลปินชื่อดังที่จะปรากฏตัวในคอนเสิร์ต อาทิ ไหมไทยหัวใจศิลป์ ลำเพลินวงศกร ทีทีเร็กซ์ และอีกหลายคนที่มาเรียกน้ำย่อยแฟนๆ ด้วยการเปิดมินิคอนเสิร์ตในงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย ห้ามพลาดกับอภิมหาความบันเทิงแบบครบรส Magic Winter Festival เทศกาลอาหารและดนตรีสุดยิ่งใหญ่ 16-20 ธันวาคมนี้ ณ Riverdale Marina เปิดขายบัตรวันแรก 1 กันยายนนี้
งานเทศกาลดนตรีที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้หน่อยค่ะ
พูดถึงงาน งานของวันนี้นะเป็นงานแถลงข่าวของงาน Magic Winter นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่ Riverdale Arena วันที่ 16-20 ธันวา เป็นงานธีมคริสต์มาสแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งอะค่ะ เราจะไป สร้างโรงเรียนโรงนอนให้กับเด็กที่เราดูแลอยู่ที่อมก๋อย
ค่ะงานจะจัดขึ้นที่ไหนคะ
Riverdale Arena ค่ะ
ริเวอร์อารีนาค่ะเป็นเทศกาลดนตรีที่มีอาหารอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในโซนอาหารก็จะมีศิลปินที่เป็นฟรีคอนเสิร์ต
ครับ
ทั้งหมด6 วัน
6 วัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารหลากหลายประเภท
ค่ะภายในงานจะได้ชมอะไรบ้างคะ
ภายในงานโซนแรกก็จะเป็นโซน คอนเสิร์ตที่เราจะจัดทุกวันคือ
ใช่
16 ถึง 20 ก็จะไล่เหมือนเมื่อกี้ที่เราไล่กันเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโซนของ Magic Winter ก็จะเป็นโซนของคริสต์มาส
ครับ
เป็นโซนที่เราทำเพื่อให้ได้บรรยากาศของยุโรป ต่อมาก็จะเป็นโซนตลาดยุโรปก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดนะคะจะเป็น feel ของ winter หน่อยๆ แล้วก็เป็นแสงสีเสียง หลังจากนั้นก็จะเป็นฟีนโซนของอาหารเนอะ
ใช่อาหารครับ
อาหารแล้วก็มีพวก อาหารที่หลากหลาย แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ เรียกว่าเป็นโซน Wonderland เนาะก็จะสนุกสนานกับเครื่อง
ใช่
line
เล่นด้วย
up ศิลปินมีใครไปร่วมบ้างคะ
line up ศิลปิน <laughs> วัน
<laughs> จำได้ไหมครับ
จำได้ วันที่ 16 นะคะธันวาก็จะเป็นลำไยไหทองคำ
<laughs> ครับ
ฟิลแล้วก็น้องแฟม
ครับ
แล้วก็จะเป็นวงแอลกอฮอล์วันที่ 17 ก็จะเป็นพี่ดังพันกร
อ่า
ลิฟออยเต๋าสมชายนะคะ แล้วก็วันที่ 18 จะเป็นใครเนาะเดี๋ยวจำไม่ได้ 18 รู้สึกว่าเยอะมากเยอะจริงๆค่ะอ๋อ18
เยอะ เยอะเยอะจริง
ก็จะเป็นก้องห้วยไร่แล้วก็เป็นปายกนกพรแล้วก็เป็นปางทิพย์19
ๆใช่
จะเป็นน้องแอนอรดีบิวจิตรชริยาแล้วก็น้องบ่อมไม้ทองคำ
ครับ
20 จะเป็นลำเพลินพี่ไหมไทยแล้วก็
ที
ทีเล็ก
ทีเล็ก
ลำเพลินเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรไปบ้างคะสำหรับวันงาน
ครับ ที่จริงแล้ว มันก็ ดีใจนะครับ ไม่ถึงขั้นแบบเตรียมตัวหรอกครับ เพราะว่าไปงานกับพี่บุ๋มบ่อยมากนะครับ ก็พอเข้าใจ step งานของพี่บุ๋มอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ได้แต่ชื่นชมครับกับทุกกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นสนับสนุนครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือน แรงบันดาลใจให้เราได้ทำบุญไปด้วย นี่แหละครับที่สิ่งที่ผม ประทับใจในงานที่มันเกิดขึ้น
พี่ฟิวล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นสายบุญด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างพี่บุ๋มก็ขอบคุณมากๆเลยพี่บุ๋มฝากฝังไว้ว่าอยากจะให้มาร่วมสร้างสีสันในงานก็คือเป็นพิธีกรภาคสนามเนาะเป็นพิธีกรภาคสนามสัมภาษณ์ แขกที่มาร่วมงานสัมภาษณ์ศิลปินแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ ช่วยประชาสัมพันธ์ในงานของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่ามีหลายจุดเหมือนที่พี่บุ๋มบอกเลยว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเรียกว่าเป็นกี่พันไร่นะ
ถูกต้อง ใช่ อุ้ยต้องถามน้องๆเลยแต่ว่าเป็นพื้นที่ใหญ่มากของริเวอร์เดล
เนาะ คือมันเป็นพื้นที่ใหญ่มากๆเราก็จะพาทุกท่านได้ชมกันมี
ใช่
stream ไลฟ์สดอะไรเงี้ยครับเราก็จะให้ทุกท่านได้ชมในเขาเรียกว่าอีกมุมหนึ่งใน stream ไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ต1วันด้วยนะครับก็ฝากแฟนๆนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันด้านหน้าเวทีเข้ามาชมงานกันได้เรียกว่ามีครบถ้วนจริงๆสำหรับงานของเราในครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
สุดท้ายพี่บุ๋มฝากหน่อยค่ะติดตาม
ผมพูดถึงที่เป็นไฮไลท์ค่ะที่เนรมิตเมืองหิมะขึ้นมาความยิ่งใหญ่อันเนี้ยค่ะ
ก็คือทางทีมนะคะได้คิดแล้วก็เนรมิตพวก เขาเรียกอะไรอ่ะเมืองเมจิวันเดอร์แลนด์ขึ้นมาโดยการที่เราคิดและวิเคราะห์กันแล้วว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนเข้าไปแล้วตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเราได้มาต่างประเทศโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็รับรองว่ามันคุ้มแน่นอนเพราะทุกกระบวนการหรือว่าทุกสิ่งที่เราเอามาเนี่ยเราสั่งมาโดยตรงเพื่อจะมางานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ครับ
พี่บุ๋มขายงานที่ว่านอกจากความยิ่งใหญ่ของเมืองหิมะความอลังการทั้งหลายก็ line up ศิลปิน
ใช่
คือแบบเบอร์ใหญ่ต้องพูดรวมตรงนี้ขมวดคิดก่อน
จริงๆแล้วความตั้งใจคือต้องการให้ทุกคนสามารถดูศิลปินเบอร์ใหญ่ได้ในราคาย่อมเยาและถูกใกล้ชิดอย่างเช่นพี่ไหมไทยน้องลำเพลินพี่ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่สำหรับพี่แล้วก็ เป็นก้องห้วยไร่น้องบิวที่ตอนนี้น้องไปต่างประเทศแล้วก็ตัว ไม่ว่าจะเป็นปางทิพย์หรือว่าน้องลำไยไหทองคำเองก็ตามค่ะ ก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะคะสำหรับงานนี้เราเอาไปทำบุญกันจริงๆแล้วหวังว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมในบุญเพื่อจะช่วยเหลือเด็กเพื่อให้เขามีอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะพี่บุ๋มคะบัตรซื้อได้ช่องทางไหนหรือว่า
จะเป็น LINE Official ค่ะสามารถดูได้ที่เพจ Facebook ของเราคือ Magic Winter เลยอะไรเงี้ยค่ะสามารถทักไปที่แอดมินได้เลยค่ะแอดมินพร้อมตอบตลอดเวลา
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ